ตัวนี้ก่อน ไม่งั้นเอาไม่อยู่นะ
สองแคปใส่ปาก ไม่เคยกินอะไรที่แบบว่า ดูดิกระเทียมมันฟูมากพนักงานเราว้าวแน่นอนวันนี้โอ้ ให้มันรู้ไปว่า LD Cap XS เอาอยู่ ว้าว กระเทียมอร่อยมากแต่เขาบอกทีเด็ดคือน้ำจิ้มวันนี้ เดี๋ยวยังไม่เจอตัวปลานิลเดี๋ยวหาตัวปลาก่อน ดู ปลานิ่มแบบปลาหวานมากอ่ะปูปลาร้าแบบตำใส่กระมังอ่ะแล้วมาตักแบ่งอ่ะเป็นร้านส้มตำที่มีไก่ทอดกับปลานิลอร่อยมากจัดการเลย ของแบบนี้มันต้องลอง ไก่ทอดโคตรอร่อยเลย
แม่ถ้าเราไม่อยากอ้วนเราต้องกินอะไรนะคะ
LD Cap XS เนี่ยถ้าแม่ตัวนี้นะตอนนี้100 โลแล้วค่ะกินอาหารขนาดนี้วันนี้ซื้อ1ซอง555 บาทแถมอีก2ซองและลูกค้าที่